ขั้นคักแน่คุณอุ้ยอุ้ย อืม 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 สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จกปากกันอีกแล้ว เด็กเอ้ยเด็กดื้อ อาบน้ำให้ผมแน่ อาบน้ำให้ผมแน่ โอ้ย โอ้ย หดไห้กับซ้ำเก่าเลย เอาขี้ตมใส่คือเก่า ขี้ดินใส่คือเก่า โอน ขั้นบักยางคักเนาะ บู๊ยแม่หางดี อืม บ่ได้ลงอัน สระบ่ได้ลงนี่จักเทียเนาะ อาบน้ำสายยาง เอา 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 เอามิ่งเอา อู้ โอ้โห เออ พอแล้ว พอแล้ว
มามามาไปปิดอันพัดลมให้น้องนี่เร็ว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  น้ำน้ำเร็วเร็ว ไปกินน้ำไปกินน้ำ
เออ อ้าปากหาวแม่กับพ่อแม่เอาเอา เอา อุ้ย โอ้โหย ขี้ตมตัวมิ่งขี้ตม อู้ อู้ ขี้ตมครับขี้ตม มามามา ผมจะเข้าบ้านแล้วครับ อืมอืมอืม อืม อืม เว้ยพุ่น เขาแล้วเขาคอกแล้วพุ่น ขั้นครับขั้น มามิ่งมามั่งมิ่งมิ่งมิ่งโอ้ย อืม พุ่น เพิ่นก็ดื้อบ่คอยพุ่น พุ่น เออ พุ่น อืมอืม มิ่ง มิ่งเอ้ย ปล่อยลูกปล่อย อืมอืม อืม เอาเอาเอาออกทำไม รุดแล้ว รุดแล้ว ตัวยุงตัวยุง โอ้ยยุงคักยุงแน่ ผมตัวยุงครับ ผมตัวยุง อืมจะว่าเฮ็ดอีหยังเนาะ เฮ็ดหยังน้อเฮ็ดหยังน้อฮะ อืม โอ้ย พุ่นลูกชายเพิ่นปื๊ดเอา อืม เอา เอา หืม ขั้นคักแน่พุ่นอุ้ยอุ้ย <laughs> อืม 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 คักแน่แท้น้อมันไงมันไง พุ่น ขั้นหมกย่างคักเลยผม โอ้ แม่หางดีกับโอ้โหเนาะ อืม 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 เป็นจังไดบัดนี้เอ้ย พอแล้ว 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 มันไง เออพอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว แม่หางดีพอแล้ว มันไงลูก มันไง อืม ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ